โอ้ย อุ่น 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 นี่ฮาว
你好。
I buy ticket.
Uh, you want to take cable car or just walk?
Yes, up, down.
Up, down.
Yes.
Uh, there are two companies. Uh, two cable car companies. This one to here. This one to here. Different.
Okay.
This one way, one way, two hundred. If you only up and down, one hundred twenty. Up and down, one hundred twenty.
Oh, up, down.
Up, down.
Yes.
First, I go to middle window.
Yes. 你好 I buy I buy ticket.
Car. Cable car.
Cable car up, slide down.
黑。This one cable car to the fourteen tower.
Okay.
Slide is number six. You need fourteen walk number six, maybe one hour.
Okay. Okay.
Um, one way one hundred, one way one hundred, and entrance one person two,
Two two hundred.
two hundred sixty
Two.
plus entrance and the shuttle bus
Yeah.
entrance.
Two person.
Two person,
电子发票，
two people.
หกหกร้อยหยวน
你不能再给补一张吗？
It's two shuttle bus, two entrance ticket,
啊啊。
cable car one way up, and the toboggan down. Okay.
ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ กินขึ้นไปเลย แล้วก็ซื้อขึ้นไปด้วย เผื่อหิว เพราะคิดว่าคงเดินนาน เผื่อได้ลง <sighs> เผื่อไว้ก่อน เมื่อวานไป Forbidden City มาซะก็ <laughs> ลิ้นมันพัน เมื่อวานไป Forbidden City เออ เข้าทางหนึ่ง ออกทางหนึ่ง ทีนี้เดินไปครึ่งหนึ่ง มันเมื่อยอยากจะกลับก่อน เดินย้อนกลับไปแม่งไล่กูไปออกใหม่ข้างหลังนู่น เดี๋ยวหน้าที่ซื้ออาหารจะเป็นหน้าที่ของกูนะครับแทนเมื่อกี้เขารับอาสาแล้วเขาจะซื้ออาหาร เออ
Um, beef chicken, chicken, beef, beef, chicken.
น้ำด้วยนะ
ไม่เอาน้ำอ่ะ
พอดี
Hot coffee you have
Want coffee? Like cappuccino, black coffee.
ได้อยู่
เช็ควัน
แล้วอะไร
And
Latte.
latte
One, one.
Yes. Oh.
เนี่ย This two.
Uh, beef chicken burger.
Yes.
Two. Uh, coco,
Beef, beef.
uh, coconut fry.
No, no.
No.
Only
Only burger.
uh, only burger.
两个红烩鸡，然后 take away.
Take away.
一元。
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ
เก้าสิบสี่หยวน
ซื้อน้ำเปล่า
ข้างนอก แล้วไม่ซื้อขึ้นไปกินข้างบนเหรอ
คือเบอร์เกอร์
ใช่ไหม
เอ่อเอาอีกสองอันไหม
ได้ ได้ ไหนก็ได้สวย
ได้ได้ไหม
เพิ่ม
Take two take away. Take away.
Yeah, take away.
เมื่อวานจะลงแดงไม่ได้กินกาแฟ เรากำลังเดินไป ขึ้น shuttle bus พี่จะร้องเพลงจีนให้ฟัง จีนต้องร้องเพลงจีนได้ เดีย เดียเดียเดีย เดีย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  ไงนี่แมว เรียนได้ สวยอะ เราจะตั้งชื่อให้เขาว่า อ้อยอิง ตอนนี้อ้อยอิงกำลังซดกาแฟอยู่ ไม่อยากถือขึ้นไปด้วย แต่เรามาถึงทางขึ้น เอ่อ shuttle bus แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำ ให้แวะก่อน ถ้าคิดว่าทนไหวก็ไม่ต้องเข้า อืม นั่งประมาณห้าทีแล้วเนี่ย คือมีความเมื่อย
ตัวไหนเขา
ยังไม่ไปถึงไหนเลย แค่กำลังจะขึ้น cable cable car cable car
เออเย็น จริงดิ
พอแล้วนั่งอะไรกันหลายคน ไม่ กระเช้าเยอะแยะจะนั่งอะไรกัน แกแต่ของแกสิ
ไอ้สัส
มันอึดอัดเราจะถ่ายลงถ่ายรูปยืดผมยืดแขนก็
คนเนาะ
เออตาย
ว่า
เตรียมกล้องให้พร้อม
สิครับดูคนครับ ขึ้นกระเช้ามาแล้วนะครับทำแบตหมด อ้าวใครไม่ด่ากูด่าก็แล้วกัน
ถ่ายมาตลอดไอ้สัส
อันนี้นะครับเราขึ้นมาจากตรงนู้นพุนาพุนาโอ้หิมะแบบ หิมะดีอะเธอ
เฮ้ย
ฮัลโหล ฉันก็ไปทางนี้ของฉัน
เอากูบ้างถ่ายกูบ้าง
โอ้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 เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
ดีจะให้นั่งสองคนเองอะดีใช่
หนึ่งร้อยหยวนหมดไปแล้ว
เหม็นห้าร้อยเอง
去了，马上三点钟，还有三分之二没爬。
ลากเลือดตลอด ถ้าไม่ควายจริงมาไม่ได้
ผมขอโทษตื้อๆผมเป็นเจ้าของทริปเองครับ เจ้าของทริปยังไม่ไหว ไม่ใช่ไม่ไหวแต่มันแบบว่า เมื่อยน่องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใจเนาะเมื่อยน่อง ครับ
แดดดีมากเลย นี่ก็คือซากุระ
ถือว่า ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทาง ของด่านนี้
นั่นคือการถอดเสื้อ
เราจะต้องไป ด้วยความพยายามอย่างยิ่งยวดของเรา เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะได้มีการถอดเสื้อกันบ้างครับ ฮ่า ฮ่า ถึงแล้ว ตามหาแม่ทัพเยี่ยน แม่ทัพเยี่ยนอยู่ไหน โอ้
ตรงนู้นก็น่าจะเป็นการขึ้นคนละด่านกับเราเนาะ
ใช่ นะฮะ เฮ้ย ก็ ตอนนี้เราได้มันเหยียบ ดินแดนประวัติศาสตร์
มรดกโลก
หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ว้าว
ในที่สุดฉันก็ได้มา
อันนั้นไม่ใช่ป้อมปราบพิษนะครับอันนั้นไม่ใช่ป้อมปราบพิษนะครับอันนั้นไม่ใช่ป้อมปราบพิษนะครับ แต่มันเป็น
ไม่เอาเรามานี่เราจะไม่พูดถึง
สิ่งอัปมงคล
สิงคโปร์คน ชื่อนี้เราจะไม่เอ่ย โอ้ my god
Je t'ai pas montré la photo là,
บันไดมันเป็นยังไงครับเวียง
มันแต่ชั้นเล็กๆชันๆตรงมาเป็นลาบ
ใช่ มันเหมาะกับขาเล็กๆอย่างมึง
สั้นๆ
<laughs> ขาสั้นๆ
ใช่ อีแคทมาแต่ถนัด ขาหรือแง่งขิง ขาหรือแง่งขิง ขาหรือแง่งขิง
โอ้มึงเรียกเพื่อนว่าอีได้ยังไง
คุณแค
เออคุณแคท
ท
เออเรียกเพื่อนให้ดีๆหน่อย
คุณแคทค่ะ
ถ้าอีน้องอ่ะ
อืม น้อง
<laughs> อันนี้สรรพนามนำหน้า
มันต้องมีแบบ ขึ้นมาก่อน มันจะสาแก่ใจในความร้ายกาจของมัน
ทีนี้มันก็เลี้ยงลูกไปสมน้ำหน้า
เลี้ยงลูกค่ะ
อยากมีลูก
หน้า
สมน้ำหน้านัก
ออกลูกแล้วไปไหนไม่ได้
คลอดออกแล้วมันหมา ขอแวะหน่อย
ว้าว
แวะ ฮัลโหล
ในซูมเนี่ยกูอยู่ในซูมเนี่ย
แทน ไปจะไปแอคอะไร โอ้ my gosh ห่วยเอ้ย นี่องค์หญิงถูกส่งมาเป็นตัวประกันนะครับ
เมฆลาก็ล่องลอยเร็วรี เมฆลาก็ล่องลอยเร็วรีลามาศูนย์ได้ที่ก็หัวเราะชอบใจ ฮืออะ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  ฮืออะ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 
โอเค นอกจากกำแพงนี้จะใช้ป้องกันข้าศึกศัตรูแล้ว มันยังเป็น หลุมฝังศพ นี่ถือเป็นหลุมศพที่ยาวที่สุดในโลก เพราะว่าทหารที่ตายแล้วเชลยศึกที่ถูกเกณฑ์มาสร้างกำแพงที่ตายที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็ฝังไว้ใต้นี้แหละ ไม่ได้ขนลงไป เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น สุสาน ที่ยาวที่สุดในโลก
หลังบ้านจะมีที่ดินอยู่บ้าง ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น สุสา
คือมัน
น
ยาวมากเลยนะ
มันจะเข้าเพลง
ยาวจากอีกฝั่ง หนึ่งของจีนไปอีกฝั่งหนึ่ง ไป search อ่านเอา <laughs> ว่ามันยาวเท่าไหร่ อ่านมาแต่จำไม่ได้ สองหมื่นกว่ากิโลอ่ะ น่าจะประมาณนั้น แต่มีอยู่ ประมาณเก้าป้อมที่คนนิยมไปเที่ยวกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในเก้า